น้องรอพี่แป๊บนิดเดียว นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ออกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแหมมันจังหอมฉุย เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้มีอีกไหมไอ้งามไส้พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้นแอบเนี่ยกูจะแทงให้มิดเลยออกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆแหม มันจังหอมฉุย เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ บ้าตาที่ฝ่ายน้องพี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>